ที่เชียงรายครับมีการจับแพะ ไม่ใช่ตำรวจไปจับแต่เป็นกู้ภัยไปจับแพะ
อืม
แพะจริงๆนะฮะ
อ่า
ไม่ใช่แพะรับบาปนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อย
อืม
แค่ผมโอ้ย ใหญ่ใหญ่ชิบหาย ใจเย็นใจเย็น ไปละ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  โอ้โห มัน จนทีวี
มา
ได้ละได้ละไปได้
เจียงมามีเจียงมา เอาเจียงไป
ได้ละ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 โอเคได้ละ
เอาเจียงมากันเจียง
ไป มันมีตัวอีมันกับอีมันรุดนะเดี๋ยวรุดมือ ไป
เดี๋ยวไปอยู่กูบาหาเลย
ไอ้ปล่อยเลยไอ้วอมไอ้ปล่อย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 ได้อยู่ได้อยู่ไปอย่างได้อยู่ได้อยู่
ว่ากับตัวนะ
ไปยังไปยัง
มีแพะจริงๆฮะโดยเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีแพะ หลุดเข้าไปที่หอพักแห่งหนึ่งใกล้ห้าแยกพ่อขุนตัวเมืองเชียงรายนะครับแล้วมันขึ้นไปชั้น 3 ด้วยนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ตามขึ้นไปฮะชั้น3เนี่ยไปจับแพะนะฮะ นี่ฮะแม่กว่าจะจับได้นี่
ตะเลิดเนี่ยเขาเรียกตะเลิดไปทั่ว
มันขึ้นไปขึ้นบันไดไปเนี่ยไปอยู่ในห้อง
บนภูเขายังขึ้นได้เลยมันจงภาษาอะไรกับบันไดแค่นี้ฮะ
นี่อยู่บนเตียงด้วยนะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าใจเย็นไว้แพะ
แพะบางชนิดมันขึ้นไปบนกิ่งไม้คุณเห็นไหมแถวแอฟริกา
อ๋อมันกระโดดสูงไงนะ นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยจับได้ฮะ
นี่คุยอ่ะนี่เจจา
เจรจาก่อนเฮ้ย
เจรจาแพะนะ
อย่าพุ่งมาขวิด
ไปละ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 
นี่เจจา
นะอ้าวพุ่งนะฮะ ไปห้องน้ำอีกนะครับ มันไปห้องไหนมันไปหมดฮะ เตลิดนะฮะมันเตลิดไปนะครับเอา
นี่จับตอนกลางวันแล้วตอนเย็นกลายเป็นข้าวอบแพะนะ
<laughs> ไม่ใช่เอาไปอันนี้คือเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่รู้มาจากไหนนะแพะมันหลุดออกมานะเห็นบอกว่าเนี่ยเท่าที่สอบถามนะน่าจะเป็นของเจ้าของเขาอยู่แถวแถวชุมชนบ้านกกโทงฮะอยู่ห่างจาก
ได้ละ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 โอเคได้ละ
จุดที่มีการเจอแพะเนี่ย2 กิโลเมตรออกมาไกลนะ
มันมีตัวอี มันกับอีมันรุดนะเดี๋ยวรุดมือ
สุดท้ายก็ ติดต่อเจ้าของแพะให้มารับแพะกลับไปเขาบอกว่าล่ามเอาไว้แล้วเชือกมันหลุดนะฮะแพะมันก็เลยวิ่งมาตรงนี้
ครับ
ทางเจ้าของหอพักบ้านศรีระดาบอกว่าหอพักเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นดัดแปลงเป็นห้องเช่าแบ่งให้เช่านะฮะ
นี่ฮะสภาพ
นี่นะครับ
สีสวยสีส้มฮะแพะชอบ
ก็ ได้รับความเสียหายเล็กน้อยไม่เป็นไร
ครับ
นะ
คนงานเล่าหรือเปล่า